ในภาพยนตร์คิดถึงวิทยามีฉากหนึ่งที่พลอยต้องทุ่มเททางการแสดงอย่างหนักเพราะผู้กำกับต้องการให้พลอยโชว์ซีนอารมณ์โดยไม่มีการตัด
มันจะเป็นเหมือนกับกล้องเนี่ยจะต้องถ่ายรับความรู้สึกของพลอยเดินออกมาเรื่อยๆจากชั้นสองปิดประตูรถขับรถออกมาปุ๊บร้องไห้โดยที่กล้องเนี่ยมันต้องอยู่ที่หน้านางเอก
และด้วยซีนอารมณ์แบบนี้ที่ทำให้พลอยต้องกดดันตัวเองอย่างหนัก
ผมบอกว่าพลอยช็อตนี้ฉันคิดเพื่อเธอนะคือถ้าไม่ใช่เธอฉันก็ไม่กล้าคิดอะไรแบบนี้
นี่แอน ฟังกันก่อนสิแอนแอนมองหน้าผม
ไม่นะหนุ่ย
ผมรักแอนนะ
และด้วยความสามารถทางการแสดงของพลอยนี่เองที่ทำให้ฉากสุดหินฉากนี้ผ่านไปได้ด้วยดี
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมสอนเขาทั้งหมดเลยครับ ผมบิ้วเขาอยู่นาน ผมสอนมากับมือแล้วเขาก็ทำได้ครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราอยากเห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแล้วก็ผมว่าพลอยก็ทำได้ดีมาก
นี่ต่อไปดิโอ
ติดตามการแสดงของพลอยกับฉากนี้ได้ในคิดถึงวิทยาวันนี้ในโรงภาพยนตร์